เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้เปิดเผยว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้จัดกิจกรรม วันวาเลนไทน์ต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ 2568 โดยในปีนี้เปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว คุณแฟลชและเอลซ่า สลอธสองนิ้ว คู่รักต่างวัย เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์ และได้เตรียมจัดอาหารที่เหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆ ชื่นชอบ เป็นเมนูพิเศษ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ เช่น อาหารรูปหัวใจหรรษาสีแดง ให้สลอธสองนิ้ว ตะแกรงใส่หญ้ารูปหัวใจให้กับหนูยักษ์คาปิบาร่า และพวงมาลัยอาหารรูปหัวใจให้กับเต่าซูคาต้า เป็นต้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ กระตุ้นพฤติกรรมตามธรรมชาติ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ และเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักความอบอุ่นของครอบครัวสัตว์ป่าอีกด้วย ทั้งนี้สำหรับเอลซ่าสลอธสองนิ้วเพศเมีย ปัจจุบันอายุ 4 ปี เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2563 ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนำเข้ามาจากต่างประเทศ และได้รับพระราชทานตั้งชื่อให้ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
มาพี่บอย เกลียดเพื่อนเหรอฮะ มาเร็วลูกพี่
เราไปยืนด้วยหัวหน้าเราสองข้าง ไปจัดไป
เอ้ยมันหลุดว่ะป้อนมันเลยดีกว่า ป้อนมันเลยดีกว่า กินยังหลับอ่ะ อ่ะโอ้ นี่ครับพอ สามมือ วันนี้วาเลนไทน์นะครับ มาเอาของให้คุณปู่เป็นคู่รักใหม่แห่งปี เอลซ่า